สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจ นำเรื่องเล่าที่แฝงหลักธรรมคอยเตือนสติ จากธรรมาจารย์เจิ้งเอียน มาเล่าให้ฟังไอ้ผู้ที่เหยียบบัลลังก์พระอินทร์และพระอินทร์จะมีวิธีจัดการกับยักษ์ตนนี้ และแฝงหลักธรรมคำสอนยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ขอเกริ่นนำเรื่องพระอินทร์และบัลลังก์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ก่อนเข้าเรื่องกันนะคะ พระอินทร์มีพระวรกายสีเขียวมรกต มีดวงตา 1,000 ดวงและมี4กร แต่ละกรทรงอาวุธที่แตกต่างกัน คือดาบ หอก ธนู และสัง โดยอาวุธหลักคือวชระ หรือสายฟ้า เป็นศัสตราวุธคู่กาย ที่สามารถสร้างฝน ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง พายุ แถมยังสามารถผ่ามหาสมุทร ภูเขา ท้องฟ้า และคืนความสงบสุข สู่แผ่นดินได้ ที่ประทับของพระอินทร์ในพระคัมภีร์กล่าวว่า สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรียกว่าเวชยนต์ ตั้งอยู่ในเมืองอมราวดี โดยมีที่ประทับณเขาพระสุเมน เป็นชื่อภูเขากลางจักรวาล มีทะเลสีทันดร ล้อมรอบอยู่ระหว่างเขาสัตตบริภัณฑ์ ซึ่งภูเขาพระสุเมนนี้บ้างก็เชื่อว่าเป็นยอดเขาสักกมานดา เขาพระสุเมนนี้เป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นฟ้า บรรดาเทวดาในอมราวดี นครไร้ทุกๆประเภท พระอินทร์ทรงมีอำนาจมากล้น สามารถรับรู้พยันอันตราย ความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดได้ เมื่อทรงนั่งบัลลังก์เทพ หากบัลลังก์ร้อนดั่งไฟ หรือเย็นดั่งยอดเขาหิมาลัย จะทรงรับรู้ถึงปัญหาของผู้ติดตาม และมุ่งตรงไปช่วยเหลือทันที และเชื่อกันว่า ผู้ที่ได้ประกอบความดีบนโลกมนุษย์ เมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว จะไปเกิดเป็นเทวดา ประทับอยู่บนสวงสวรรค์วิมานของพระอินทร์ พระอินทร์จึงถือได้ว่า เป็นทั้งราชาแห่งทวยเทพ ผู้อภิบาลโลกมนุษย์ และเทพเจ้าพายุฝนและสายฟ้า รวมถึงยังเป็นมหาเทพองค์แรกสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยก็ว่าได้ ณ ท้องพระโรงของพระอินทร์ ในขณะที่ทวยเทพต่างมารวมตัวกัน ทันใดนั้นก็มียักษ์ตัวเล็ก หน้าตาน่าเกลียด ทั้งผอมและดำตนหนึ่ง เดินเข้ามาแล้วขึ้นเหยียบและนั่งบนบัลลังก์ของพระอินทร์ เหล่าทวยเทพจึงเข้ามาขับไล่ พร้อมด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายอย่างไม่ขาดสาย แต่ยิ่งถูกด่ามากเท่าไร ตัวของยักษ์ก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น ยิ่งด่าอีก ก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นอีก พอตัวใหญ่ขึ้น รูปร่างหน้าตาที่เคยน่าเกลียด ก็กลับดูน่ากลัวขึ้น เมื่อเหล่าทวยเทพต่างอับจนปัญญา จึงรีบไปทูลพระอินทร์ว่า ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะไล่ให้ยักษ์ตนนี้ลงจากบัลลังก์ได้ พระอินทร์จึงตรัสว่า ไม่เป็นไร พวกท่านทราบไหมว่า ยักษ์จำพวกนี้ เรียกว่าตัวยั่วโมโหยิ่งเราโมโหมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งได้ใจ และยิ่งพึงพอใจมากขึ้นเท่านั้น สำหรับเหตุการณ์นี้ เราสามารถจัดการได้ เมื่อพระอินทร์เสด็จมาถึงท้องพระโรง จึงถือกระถางธูปเข้าไปโค้งคำนับยักษ์ตัวนั้น อย่างนอบน้อม พร้อมทั้งตรัสว่า ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าคือพระอินทร์ เมื่อได้ฟังดังนี้ ร่างยักษ์ก็หดเล็กลง พระอินทร์จึงตรัสเรียกอีกครั้ง ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าคือพระอินทร์ ร่างยักษ์ก็หดเล็กลงอีก พระอินทร์จึงตรัสเรียกอีกเป็นครั้งที่สามว่า ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าคือพระอินทร์ ร่างยักษ์จึงหดเล็กลงเรื่อยๆ จนกลับคืนสู่สภาพเดิม ยักษ์ตัวนี้จึงรีบวิ่งหนี ออกจากท้องพระโรงไปด้วยความอับอาย พระอินทร์จึงขึ้นประทับบนบัลลังก์ พร้อมตรัสกับเหล่าทวยเทพว่า พวกท่านจงจำไว้ว่า อย่าไปใส่ใจกับผู้ที่ชอบยั่วยุให้โกรธ ถ้าเราเจอกับบุคคลเช่นนี้ ต้องรู้จักยอมถอยหนึ่งก้าว และปฏิบัติต่อเขาด้วยความอ่อนน้อม อย่างจริงใจ เพราะเมื่อเรายิ่งโมโหยิ่งแสดงอารมณ์มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เขายิ่งพึงพอใจมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเราพบเห็น ก็อย่าไปด่าทอ อย่าให้มันได้ใจ ถ้าทำได้ดังนี้ ยักษ์ที่คอยยั่วโมโหก็จะค่อยๆล้มเลิกไปเอง จะว่าไปแล้ว แม้แต่บนสวรรค์ ก็ยังมีมารมาผจญ นับประสาอะไรกับโลกมนุษย์เรา เมื่อมีผู้คนมากมายอยู่อย่างวุ่นวาย ย่อมมีโอกาสมากมายให้ได้บำเพ็ญตน คนที่ชอบยั่วยุแบบยักษ์ก็อยู่ไม่ห่างเรา เขาก็เป็นคนเหมือนกัน คนที่ชอบยุยงให้ผู้คนโมโหยิ่งโมโหเขายิ่งชอบใจ เราต้องหมั่นเตือนตนเอง แค่เพียงคำพูดเดียวของเขา คุ้มค่าที่เราจะโมโหหรือไม่ แค่สีหน้าท่าทางของเขา เราถึงกับต้องโมโหเลยหรือ อย่าเลย ขอให้ขอบพระคุณและขอบพระคุณดั่งเขาเป็นพระโพธิสัตว์ อย่าคิดว่าเขาเป็นดั่งยักษ์ให้เราคิดว่าเขาเป็นดั่งพระโพธิสัตว์ เพราะมีการจำแลงตนมาสั่งสอนเรา ดังนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็อยู่รอบตัวเรานี่เอง เมื่อเจอกับคนที่โมโหชอบบันดาลโทสะ เขาคือคนที่กำลังสอนเรา และมีส่วนช่วยเราอย่างมาก อย่าคิดว่าเขากำลังทำร้ายเรา ขอให้คิดว่าเขากำลังทำประโยชน์เพื่อเรา หากคิดได้เช่นนี้ ก็จะเรียนรู้จากเขาได้อย่างมาก ถือเป็นการสะสมบุญกุศลอันมหาศาล การจงใจยั่วให้โมโหมีอยู่จริง และส่วนใหญ่คนโดนยั่ว ก็ไม่ค่อยผ่านด่านกัน คนตั้งใจยั่วมักชนะได้ง่ายๆ นั่นเพราะมนุษย์เราพร้อมจะแพ้ภัยตัวกระตุ้นโทสะกันอยู่แล้ว แต่ยิ่งไปกว่านั้น มนุษย์เรายังพร้อมจะแพ้ภัยตัวเอง แม้ไม่มีใครยั่วให้โมโหก็พร้อมจะโมโหโทโสกันอยู่ดี จะเรื่องน่าขัดเคืองเล็กๆน้อยๆ หรือเรื่องน่าให้บันดาลโทสะใหญ่โต จะเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า จะเรื่องที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จะเรื่องที่ผ่านมาในอดีตก็ตาม ขอเพียงเกิดภาพในใจแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ หรือจงใจขุดขึ้นมาคิดกระหน่ำ กระตุ้นเชื้อโทสะได้เถอะ โมโหต่อได้ทั้งนั้น ตอนโมโหแค่สังเกต แล้วตั้งคำถามกับตัวเอง กับทั้งตอบตัวเองได้ตามจริงว่ากำลังมีใครตั้งใจให้เราโมโหอยู่หรือเปล่า ทุกครั้งที่พบว่าไม่มี ก็เท่ากับพบความว่างเปล่า คุณจะรู้สึกถึงความโมโหที่สูญเปล่า ยิ่งโมโหอย่างสูญเปล่านานขึ้นเท่าไหร่ จิตวิญญาณยิ่งถูกเผาเปล่านานขึ้นเท่านั้น และเมื่อหมดความอยากปล่อยใจโมโหเปล่า คุณจะเริ่มเกิดสติเห็นศัตรูตัวจริงในจิต คือความพร้อมจะขัดเคือง อันเป็นเชื้อที่พร้อมแกล้งให้ไฟติดครั้งต่อไป ต่อให้เจอคนแกล้งยั่วให้โมโหคุณก็คร้านจะโมโหหรืออาจอดไม่ได้ โมโหต่อหน้าคนแกล้ง พอลับตาไปก็สบายใจต่อ ขี้เกียจโมโหให้ยืดเยื้อเปล่า เห็นสมควรว่า เมื่อเหตุจบผลก็ควรจบ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องเล่าแฝงหลักธรรม คำสอนคอยเตือนสติของธรรมาจารย์เจิ้งเอียน และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับแสงธรรมะนำใจ